อะไรดี ว่ายังไงดี
อ๋อ อันนี้ผมแอบไม่เข้าใจนะ
ฮะ
แต่ว่าเขาเขียนว่าข้าวมันไก่หรือจะสู้เข้ามาใกล้ๆหน่อยอยากกอดมันไม่เห็นมีอะไรจะคล้องจองกันเลยนะครับผม
เป็นพ้องเสียงใช่ไหมเขาเรียกว่าพ้องเสียงเหรอข้าวมันไก่กับเข้ามาใกล้ๆข้าวมันไก่กับเข้ามาใกล้ๆไงข้าวมันไก่กับข้าวมาใกล้ๆแสดงตัวเดี๋ยวนี้ฮะแสดงตัวเดี๋ยวนี้
พี่ลองอ่าน เออ ครับผมแต่พี่ก็ อยู่ไหนครับ
คุณเมย์
อ๋อคุณเมย์เขียนตอนกินข้าวมันไก่อยู่เหรอครับ
ใช่
ใช่ไหม
นี่แล้วนามสกุลเขาไม่ธรรมดานะเขาชื่อเมต้วน
<laughs> นี่ผมอุตส่าห์อยู่เงียบๆเลยนะเนี่ย
โอ้เอาหน่อยเอาหน่อยเมต้วนทีมบาปค่ะโอเคมะโอเคมะ
โอเคโอเคได้ได้ได้พี่
โอเคนะโอเค
โอเคโอเค
เอาล่ะถือเป็นครอบครัวเดียวกัน